สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการแม่ครัวหัววิทย์เราออกอากาศในรูปแบบรูปแบบใหม่กันแล้วนะคะ ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ออนไลฟ์ ดอท RMUTP ดอท เอ ซี ดอท ที เอช และก็ผ่านทาง Facebook ค่ะ RMUTP Live และเรายังคงออกเสียงนะคะออกอากาศนะคะ ผ่านเสียงตามสายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครไปพร้อมกันนี้ด้วยนะคะ เรื่องราวสาระดีๆนะคะ จากแม่ครัวหัววิทย์ที่เกี่ยวกับความรู้นะคะ ทางวิทยาศาสตร์การอาหารและโภชนาการเนี่ย เราก็มีมาฝากคุณผู้ฟังเป็นประจำนะคะ สามารถติดตามกันได้นะคะ และก็เช่นเดียวกันค่ะ ในสัปดาห์นี้เราก็มีเรื่องราวดีๆนะคะ ที่เกี่ยวกับ สุนทรียะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อ อาหารนะคะ ดนตรี ธรรมชาติ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ รวมตัวกันเนี่ยก็เพื่อที่จะทำให้มนุษย์เรานะคะ มีความสุขในการใช้ชีวิตบนโลกใบนี้นะคะ เราก็ต้องทำตัวให้ เอ่อ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ เพื่อที่จะได้ใช้นะคะ สุนทรียะต่างๆพวกนี้เนี่ยได้อย่างเต็มที่ด้วยเช่นเดียวกัน และในวันนี้ค่ะ ไตเติ้ลของเรานะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับเมื่อดนตรีมีอิทธิพลต่ออาหาร จะทำให้ อาหารอร่อยขึ้นไหม อ่า ดังนั้นค่ะ หลายๆคนเนี่ยคงมี คำถามนะคะ ผุดขึ้นมาในบาง บางครั้งเนี่ยว่า เอ๊ะ เวลาเราทานอาหารเนี่ย วันนี้รู้สึกอร่อยจัง เป็นเพราะอะไร เราก็มองไปรอบตัวนะคะ เอ๊ะ เป็นเพราะ บรรยากาศหรอ เป็นเพราะคนที่ทานด้วยหรือเปล่านะคะ หรือว่าช่วงเวลาพิเศษในการรับประทานอาหารมื้อนั้นๆอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่มักจะอยู่ในทุกๆครั้งที่เราทานอาหารแล้วอร่อยขึ้น นั่นก็คือดนตรีนั่นเอง เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นค่ะ ดนตรีมีอิทธิพลต่ออาหารหรือไม่อย่างไร และดนตรีทำให้อาหารอร่อยขึ้น ใช่ไหม วันนี้เรามีคำตอบนะคะ คุณผู้ฟังติดตามกันได้ค่ะ ในแม่ครัวหัววิทย์ บายครูชมบีค่ะในทางรูปธรรมและนามธรรมนะคะ ก็อาจเป็นหรือไม่เป็นเช่นนั้นก็ได้นะคะ สำหรับดนตรีที่ทำให้อาหารอร่อยขึ้น นั่นสิคะ เพราะอะไร เราคงต้องหาคำอธิบายกัน ดนตรีค่ะ ไม่ได้ถูกจัดว่าเป็นหนึ่งในเครื่องปรุงรสนะคะ ที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของรสชาติที่มีต่อต่อมรับอาหารในตุ่มรับรสบนลิ้นของเราของมนุษย์เราเนี่ยนะคะ ไม่เหมือนกับน้ำตาลที่ให้รสชาติหวานน้ำปลา เกลือที่ให้รสชาติเค็ม หรือน้ำส้มสายชู น้ำมะนาว น้ำมะขามที่ให้รสชาติเปรี้ยว แต่แล้วเหตุใดนะคะ ดนตรีเนี่ยจึงทำให้อาหารเนี่ยมีความอร่อยเพิ่มขึ้นได้ ซึ่งก็ไม่ค่อยมีรายงานนะคะ หรือ เอ่อ การทำงานวิจัยนะคะ ที่อธิบายไปถึงกลไกการทำงานของเสียงเพลงที่มีต่ออาหารมากนัก แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีนะคะ มีการทดลองนะคะ รวมไปถึงการทำงานวิจัยเนี่ย ก็ เอ่อ พอจะมีแนวโน้มไปในทางเดียวกันว่าดนตรีเนี่ยสามารถควบคุมความรู้สึกของผู้คนได้ ดนตรีที่มีเสียงโน้ตเบาๆ สบายๆนะคะ หรือเครื่องเสียงที่เป็นเครื่องเสียงดนตรีประกอบให้ความสดใส กีตาร์อะคูสติกนะคะ เสียงไวโอลิน เสียงเปียโนเบาๆเพราะๆ เมื่อเราได้ฟังแม้จะไม่มีเสียงร้องใดๆ ก็ทำให้คนฟังรู้สึกสดใสสดชื่นนะคะ มีกำลังใจ ตรงข้ามกันสำหรับดนตรีที่มืดมนหดหู่ เศร้าหมอง สะเทือนอารมณ์ ลักษณะแบบนี้นะคะ จะทำให้คนที่ได้ฟังเนี่ยรู้สึกมัวหมอง บางครั้งนะคะ ก็ดำดิ่ง ดีฟถึงขั้นร้องไห้หรือรุนแรงมากกว่านั้น ซึ่งในการประชุมสมาคมนะของ Cookery Science แห่งญี่ปุ่นเนี่ยในปี สองพันแปด เขาก็ได้นำเสนอเรื่องผลกระทบจากความแตกต่างในสภาพแวดล้อมการทานอาหารที่ส่งผลต่อความอยากรับประทานอาหาร ผลการสำรวจค่ะคุณผู้ฟัง พบว่าการรับประทานอาหารขณะฟังเพลงโปรด จะทำให้รู้สึกมีความสุข ตื่นเต้น แล้วก็เพิ่มความอยากในการรับประทานอาหารในมื้อนั้นได้ แต่หากเป็นเพลงที่ไม่ชอบนะคะ หรือเป็นเพลงที่เรารู้สึกว่าเป็นเหมือนเสียงรบกวนในชีวิตประจำวัน จะทำให้รู้สึกว่าอาหารไม่อร่อย ดังนั้นค่ะ เมื่ออยู่คนเดียวนะคะ การฟังเพลงแบบที่ตัวเองชอบ โดยไม่ต้องกังวลกับสิ่งรอบข้าง จึงเป็นเรื่องที่ดี เราสามารถเลือกฟังเพลงไป รับประทานอาหารไปนะคะ ตามแนวเพลงที่เราชอบได้เลย ไม่ว่าจะเป็นคลาสสิก ป๊อป ร็อก อะคูสติก หรือแนว alternative ต่างๆนะคะ ที่มีให้เราเลือกนะคะ ก็จะทำให้รสชาติในการทานอาหารมื้อนั้นเนี่ยดียิ่งขึ้น ซึ่งก็มีคำกล่าวค่ะว่าในบางครั้งความหิวเป็นเครื่องปรุงรสที่ยอดเยี่ยมที่สุด และเพลงโปรดค่ะ จะยิ่งช่วยให้รู้สึกดีขึ้นและกระตุ้นความอยากอาหารได้เพิ่มขึ้นอีกด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เรื่องของดนตรีกับอาหารนะคะ สามารถอธิบายได้ แล้วถ้าใครนะคะได้ลองนะคะ รับประทานอาหารที่ เอ่อ เราจะทานมื้อนั้นๆนะคะ หรือยิ่งถ้าเป็นมื้ออาหารที่เราอยากทานแล้วด้วยนะคะ ประกอบกับทานไปฟังเพลงที่เราชอบไปเนี่ย เราจะมีความสุขมากขึ้น น้อยหรือมากขนาดไหน ลองทำดูค่ะคุณผู้ฟัง ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เราต้องทดลองลงมือพิสูจน์ค่ะ และเราจะรับรู้ถึงคำตอบที่ดีกับตัวเราได้ค่ะ ในงานวิจัยนะคะ เขาก็ไม่ได้ศึกษาเฉพาะกับกลุ่มผู้ใหญ่นะคะ เขาก็ได้แบ่งกลุ่ม target group นะคะ เป็นกลุ่มเด็กเล็กด้วยเช่นกัน ในกลุ่มเด็กเล็กนะคะ ในทางกลับกันเนี่ยสำหรับเด็กเล็กเขาก็พบว่า หากเปิดเพลงที่ชอบนะคะ เด็กเล็กๆเนี่ยก็จะลุกขึ้นมาเต้น แทนที่จะมีสมาธิกับอาหารมากกว่าผู้ใหญ่ ทั้งนี้เนี่ยก็เพราะว่าปฏิกิริยาของเด็กเล็กนะคะ ที่มีต่อดนตรีเนี่ยขึ้นอยู่กับลักษณะนิสัยช่วงอายุแล้วก็ความชอบของแต่ละคน เมื่อเขาได้ฟังดนตรีที่เขาชอบ เขาจะรู้สึกสนุกสนานนะคะ แล้วก็จะมีอารมณ์คล้อยตามไปกับบทเพลงนั้น ก็เลยบางครั้งนะคะ ทำให้เด็กๆน้องๆหนูๆนะคะ ดู เอ่อ แล้วรู้สึกว่าเวลาทานอาหารถ้าเปิดเพลงที่ชอบให้ฟังเนี่ย จะดูไม่ค่อยมีสมาธิในการทานอาหารเท่า เท่ากับผู้ใหญ่ ดังนั้นนะคะ การทานอาหารไปพร้อมกับเปิดเพลงนะคะ ให้ เอ่อ เด็กเล็กๆฟังในบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่เหมาะนักนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้สมาธิของเด็กในการทานอาหารเนี่ยแบ่งปันไป การทานอาหารของเด็กเล็กนะคะ ก็ยากอยู่แล้วด้วยนะคะ ที่เขาจะมีใจจดจ่อในการทานอาหารนั้นๆนะคะ ยิ่งมีสิ่งนะคะ ดึงดูดใจนะคะ อย่างเพลง อย่างทีวี หรืออย่างดูคลิปในสมาร์ทโฟนอย่างนี้นะคะ ยิ่งทำให้ เอ่อ น้องๆหนูๆเนี่ยไม่สนใจกับอาหารตรงหน้าแน่นอนนะคะ อันนี้ก็ถ้าเป็นเด็กเล็กๆค่ะ แม่ครัววิทย์แนะนำว่าหลีกเลี่ยงการ เอ่อ เปิด พวกเพลงนะคะ หรือว่า คลิปวิดีโอหรือทีวีต่างๆเนี่ยดีกว่านะคะ ไว้ทานอาหารกันเสร็จแล้วเนี่ยค่อยที่จะเปิดสิ่งต่างๆเหล่านี้กัน ดังนั้นค่ะ การทานอาหารนะคุณผู้ฟังไม่เพียงแค่เป็นการเพิ่มสารอาหารเพื่อไปสร้างพลังงานให้แก่ร่างกาย แต่เป็นการเพิ่มความสุขให้กับทางร่างกายด้วยเช่นกัน แล้วก็ยิ่งดับเบิลความสุขเข้าไปเลยนะคะ เมื่อเรามีการเปิดเพลง ไปพร้อมๆกับการทานอาหารด้วย นั่นก็คือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ในการทำให้อาหารเนี่ยรู้สึกอร่อยขึ้นเมื่อมีดนตรีมาประกอบ ก็เป็นเพราะอารมณ์ความรู้สึกของเรานี่เองนะคะ ขณะทานอาหารที่มีหลายสิ่งหลายปัจจัยเนี่ยทำให้อารมณ์เราเปลี่ยนแปลงไป และดนตรีก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่ทำให้อารมณ์เราเปลี่ยนแปลงไป เช่นกัน บางครั้งค่ะคุณผู้ฟังเวลาเราเลือกที่จะทานอาหารร้านไหนนะคะ เพียงแค่การก้าวขาเข้าร้านอาหารสักร้าน เราก็ อาจจะทำให้เราตกอยู่ภายใต้มนต์สะกดนะคะ หรือเรียกว่าสมัยนี้ก็ต้องบอกว่าถูกตกนะคะ ด้วยบรรยากาศของร้านอาหารนั้นๆ ยิ่งได้ยินเสียงเพลงที่เปิดเปิดคลออยู่ด้วยนะคะ ความดูดีของหน้าตาอาหารบนเมนูเนี่ย ก็ยิ่งถูกเหมือนยกเลเวลขึ้นมาเลย ในการทำงานวิจัยนะคุณผู้ฟังเขาก็มีการพูดถึงเรื่องของอาหารเนี่ยอยู่บ่อยๆนะคะ ก็ เคยมีบทความนะคะจากงานวิจัยเนี่ยเขาพูดว่าเวลาเราเนี่ยเห็นอาหารที่ถูกยกมาเสิร์ฟนะคะเสียงของชิ้นเนื้อที่กำลัง ถูก ให้ความร้อนอยู่บนกระทะร้อนเนี่ยนะคะหรือพวก อุปกรณ์ที่ยังคงความร้อนอยู่นะคะที่มีเสียงร้อนฉ่า นะคะ ที่พนักงานยกมาเสิร์ฟผ่านมาเนี่ย รวมไปถึงเสียงนะคะบนจานอาหารระหว่างช้อนกับส้อม สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมีส่วนช่วยให้อาหารเนี่ยถูกปากของผู้บริโภคมากยิ่งขึ้น และก็ทำให้มีความรู้สึก ถึงอรรถรสของการทานอาหารมากยิ่งขึ้น ดีกว่าทานแบบเงียบๆเหงาๆนะคะหรือยิ่งทานอยู่คนเดียวอย่างนี้นะคะยิ่งเป็นอะไรที่ อาจจะทำให้มีความรู้สึกเหงานะคะหรือว่าอาจจะคิดอะไรเพลินๆที่ เราอยากจะคิดนะคะแต่ถ้าให้รู้สึกมีความรู้สึกสบายสนุกสนุกสนานเนี่ยก็ดนตรีค่ะสามารถที่จะช่วยได้เช่นเดียวกันจากบทความนะคะในหนังสือนะคะ Gastrophysics The New Science of Eating นะคะ ก็มีการใช้เวลานะคะกว่า ยี่สิบ ปี ในการทำการวิจัยเพื่อไขปริศนาความลับ ของความสัมพันธ์ระหว่างเสียงและรสชาติอาหาร จนพบกับคำว่า Sonic Seasoning หรือเสียงปรุงรส เขาให้ผู้เข้าร่วมทดสอบนะคะกว่า สองร้อย คนเนี่ยลองกินขนมมันฝรั่งแผ่น ระหว่าง ฟังเสียงที่แตกต่างกันไป จนพบเวลาว่าเราได้ยินเสียงเคี้ยวอาหารกรอบๆดังๆจะทำให้ขนมมันฝรั่งเนี่ยอร่อยขึ้น เหมือนตามที่เราเห็นในโฆษณาในทีวีนะคะเขาก็จะมีเสียง เ, เคี้ยวหรือว่ากัดนะคะอาหารอย่างมันฝรั่งทอดนะคะกรอบๆดังๆเนี่ยจะช่วยให้ผู้ที่ได้ยินนะคะหรือผู้ที่ได้ได้เห็นนั้นเนี่ยรู้สึกอยากทานอาหารนั้นขึ้นมาเลย และยังไม่แค่นั้นค่ะเขายังได้ร่วมมือนะคะกับเชฟชื่อดังด้วยการเสิร์ฟหอยนางรมสดสองจาน จานหนึ่งเนี่ยเสิร์ฟมาพร้อมกับเสียงคลื่นทะเล อีกจานเสิร์ฟโดยไม่มีเสียงอะไรนะคะเป็นเหมือน blind taste นะคะก็ปรากฏว่าผู้บริโภคเห็นตรงกันว่าเสียงคลื่นทำให้ หอยนางรมที่ได้ชิมนั้นเนี่ยเค็มขึ้นด้วยอ่าไม่ใช่แค่รู้สึกคล้อยตามนะคะกลับให้รู้สึกเค็มถึงหอยนางรมที่ได้ทานเข้าไป ในการทดลองต่างๆนะคะเขาก็ยังได้พูดถึงในเรื่องของการให้อาสาสมัครหนึ่งร้อยแปดสิบคนกินอาหารเผ็ดพร้อมกับเพลงต่างๆแล้วก็พบค่ะว่าเพลงจังหวะเร็วหรือเสียงแหลมๆในเพลงนะคะทำให้อาหารเผ็ดร้อนขึ้นแซ่บขึ้น เลยไม่แปลกใจค่ะที่เพลงอินเดียเนี่ยจะทำให้อาหารอร่อยขึ้น เพราะเสียงสูงอันน่าพิศวงนะคะของซีต้าที่เป็นเครื่องดนตรีประจำชาติอินเดียและจังหวะกลองเร็วๆที่รัวเนี่ยเป็นเสียงปรุงรสหรือ Sonic Seasoning นะคะที่ร้อนแรงที่สุดในโลก และในทางกลับกันการฟังเพลงที่เสียงทุ้มๆจะทำให้อาหารออกรสเปรี้ยว นะคะอันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของเอ่อการได้ฟังเพลงการได้ฟังดนตรี ในการทานอาหารในร้านอาหารนั่นเอง ซึ่งก็เป็นเรื่องราวนะคะที่ยังคงมีการไขคำตอบทำการทดลองวิจัยกันอยู่นะคะแต่แนวโน้มส่วนใหญ่เนี่ยก็บอกได้เลยว่าเรื่องของดนตรีเนี่ย ถึงจะไม่ได้เป็น seasoning นะคะเป็นเครื่องปรุงรสแต่ก็เป็น sonic seasoning เป็นเสียงปรุงรสที่ทำให้อาหารอร่อยขึ้นได้ค่ะ ค่ะก็เป็นเรื่องดีๆนะคะที่แม่ครัววิทย์นำมาฝากในช่วงแรกของรายการเดี๋ยวเราพักสักครู่ค่ะแล้วกลับมาพบกันในช่วงที่สองของรายการแม่ครัววิทย์ by ครูชมบีค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการแม่ครัววิทย์ by ครูชมบีนะคะในสัปดาห์นี้เรากำลังพูดถึงเรื่องของเมื่อดนตรีมีอิทธิพลต่ออาหาร ดนตรีทำให้อาหารอร่อยขึ้นได้ ในช่วงแรกเราพูดกันไปแล้วนะคะในเรื่องของเอ่อการทดลองงานวิจัยนะคะที่ได้มีการศึกษา ถึงดนตรีนะคะที่เราได้ยินได้ฟังขณะที่เราทานอาหารในร้านอาหารนะคะรูปแบบต่างๆก็พอจะรู้แล้วว่าดนตรีเนี่ยเขาเปรียบเหมือนกับเป็น Sonic Seasoning นะคะเป็นเสียงปรุงรสที่ช่วยให้อาหารอร่อยขึ้นนะคะเหมือนกับเป็นหนึ่งใน กลุ่มของเครื่องปรุงเลยนะคะแต่อันนี้เนี่ยเป็นการได้รับนะคะทาง ทางโสตประสาทของเรานะคะและสื่อไปถึงระบบประสาทระบบสมองของเรานะคะที่ทำให้อาหารเนี่ยรู้สึกอร่อยขึ้น ในช่วงที่สองของรายการค่ะ แม่ครัววิทย์นะคะได้นำเรื่องราวของอาหารกับดนตรีเนี่ยมาเสนออยู่หลายๆครั้งในหลายๆแง่มุมมีทั้งเนื้อเพลงที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับอาหารโดยเฉพาะนะคะอย่างเช่น บทเพลงส้มตำนะคะบทเพลงพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี หรือจะเป็นบทเพลงล้านนานะคะที่กล่าวถึงการประกอบอาหารพื้นบ้านแบบล้านนาที่มีทั้งวัตถุดิบ วิธีการปรุงวิธีการกินแล้วก็รสชาติรวมถึงประกอบเล่าเรื่องราวของผู้คนที่เชื่อมโยงกันเพื่อให้บทเพลงล้านนาเนี่ยมีความลงตัว หรืออย่างเพลงนายไข่เจียว เพลงฮิตนะคะของวงเฉลียงที่บอกเล่าวิธีการทำไข่เจียว แม้จะบอกเพียงคร่าวๆนะคะ แต่ถ้าใครได้ฟังเนี่ยจะรู้สึกท้องร้องจอกๆ พร้อมอยากกินข้าวไข่เจียวขึ้นมาทันทีทันใดเลยล่ะค่ะ ในบทเพลงนะคะ ต่างๆเหล่านี้เนี่ย เราจะเห็นเลยว่าอิทธิพลนะคะของอาหารเนี่ย สามารถที่จะเข้าถึงทุกรูปแบบนะคะของสื่อ ไม่ว่าจะเป็นครั้งก่อนหน้าเราเคยพูดกันถึงหนังนะคะ ในวันนี้เราก็มาพูดถึงเพลง ดังนั้นค่ะ เลยไม่น่าแปลกใจนะคะว่าในประเทศเรานะคะจะมีเพลงนะคะที่เป็นชื่อ เพลงเกี่ยวกับอาหาร อย่างที่เมื่อกี้ได้พูดไปนะคะ ซึ่งเป็นเพลงที่บอกเล่าเรื่องราวการทำอาหารเลย อาหารนี้ประกอบด้วยอะไรบ้าง ส้มตำทำอย่างไร อา อาหารล้านนาทำยังไงนะคะ ในไข่เจียวต้องทำอย่างไรบ้าง แต่บางครั้งค่ะ บางชื่อนะคะ ก็เป็นชื่ออาหาร แต่เนื้อหาไม่ได้เป็นอาหารแต่อย่างใด แต่มีความหมายเชื่อมโยง คำคล้องจองนะคะ ความหมายที่ซ่อนอยู่ของคำนั้นๆ ที่เกี่ยวกับอาหาร แล้วก็ความเป็นอยู่ของสังคมไทยเรา อย่างเช่นเพลงฮิตๆนะคะ อย่างของเพลงกะหล่ำปี อย่างของโจอี้บอย อ่า ชื่อกะหล่ำปี ก็ดูเป็นวัตถุดิบทางอาหารใช่ไหมคะ แต่ถ้าใครลองได้ฟังแล้วเนี่ย ก็จะรู้สึกเลยว่า เอ้ย ไม่ได้มีวิธีการทำอาหารโดยการใช้กะหล่ำปีเลยนี่นา ไม่ได้บอกว่าประโยชน์กะหล่ำปีคืออะไรนะคะ แต่มีเรื่องของการพ้องคำของคำว่าชีช้ำกะหล่ำปีในเพลงนั่นเอง ซึ่งเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับการนำกะหล่ำปีมาทำอาหารนะคะ แต่ก็เป็นเรื่องราวที่มีการใช้คำที่ เอ่อ สัมพันธ์ คำพ้องกันนั่นเอง และอย่างล่าสุดนะคะคุณผู้ฟังอย่างเพลงของนักร้องลูกทุ่งนะคะ อย่างหญิงลีศรีจุมพลเนี่ย เพลงกาเฟคาเฟอีน อ่า ก็มีเรื่องราวของรูปแบบกาแฟนะคะ ในหลายๆแบบที่ผู้บริโภคนิยมบริโภคกาแฟ คุณผู้ฟังจะเห็นนะคะ ว่าดนตรีกับอาหารนั้นมีความสัมพันธ์กันมาตลอด มีการนำมาแต่งเป็นบทเพลงให้เข้าใจและก็จำได้ง่าย เราอาจจะเคยร้องเพลงนะคะ เหล่านี้อาจจะร้องเล่นเองนะคะ หรือตอนเด็กๆร้องแต่งเองนะคะ ในช่วงวัยนั้นๆ หรือพอโตขึ้นนะคะ ก็มีบทเพลงส่งเสริมการทานนมในโรงเรียนนะคะ หรืออย่างมีบทเพลงอย่างค่าน้ำนม อ่า อย่างนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหารเหมือนกันนะคะ ซึ่งก็บอกที่มาที่ไปของน้ำนมนะคะ น้ำนมแม่เนี่ยที่เราทานกันตอนเด็กๆเนี่ยว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร อันนี้ก็เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างดนตรีกับอาหารเหมือนกัน นอกจากนั้นนะคุณผู้ฟังพอเราได้พูดถึงเรื่องของเอ่อความสัมพันธ์ของอาหารกับดนตรี มีอีกหนึ่งงานวิจัยค่ะที่อยากจะมา เอ่อแชร์ข้อมูลดีๆให้คุณผู้ฟังฟังกันในวันนี้ เป็นงานวิจัยนะคะที่เขาได้นำเสนอในการประชุมประจำปีครั้งที่ หกสิบสาม ของสมาคม Home Economics แห่งประเทศญี่ปุ่น จัดขึ้นในปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ ชื่อว่าผลกระทบของ บี จี เอ็ม ในสภาวะแวดล้อมการทานอาหารที่ส่งผลต่อความอยากอาหาร ในการศึกษานี้ค่ะเขาทำการทดลองนะคะเพื่อวัดระดับความอยากรับประทานอาหารโดยการวัดคลื่นสมองในสภาพแวดล้อมการทานอาหารที่มีเสียง ห้า แบบ ได้แก่เสียงดนตรีตะวันตกที่เสียงดังอึกทึก หรือเสียงดนตรีตะวันตกที่นุ่มนวล หรือจะเป็นดนตรีแบบคลาสสิก หรือเสียงในโรงอาหารของโรงเรียน และก็ไม่มีเสียงนะ ห้ารูปแบบเนี่ยที่เขาทำการทดสอบเพื่อวัดระดับความอยากอาหารโดยดูจากคลื่นสมอง ผลนะคะ ก็พบว่าดนตรี เอ่อ ดนตรีตะวันตกที่เสียงดังอึกทึกทำให้ความอยากอาหารลดต่ำลงเป็นพิเศษ ในขณะที่ดนตรีคลาสสิกกับเสียงในโรงอาหารของโรงเรียนทำให้สมองมีระดับความผ่อนคลายสูง นำไปสู่การเพิ่มความอยากอาหาร และเมื่อเราทานอาหารร่วมกับเพื่อนๆ แล้วไม่อยากให้บรรยากาศเงียบเชียบเกินไป ทางโรงเรียนนะคะ หรือว่าในร้านอาหารนะคะ สถานที่นั้นๆเนี่ย ส่วนใหญ่จะเปิดดนตรีคลาสสิกเพราะๆฟังสบายๆ ช่วยเพิ่มความอยากอาหาร และทำให้การทานอาหารร่วมกับผู้อื่นได้อร็ดอร่อยมากขึ้นนั่นเอง เป็นยังไงคะงานวิจัย เป็นไปในทางเดียวกันนะคะ กับที่เราได้พูดกันไปในช่วงแรก โดยทั้งนี้ทั้งนั้นนะคุณผู้ฟังเขาก็เลยได้มีผลสรุป ที่เป็น เอ่อ ผลการศึกษาทางจิตวิทยาค่ะ ที่น่าสนใจ แม่ครัววิทย์สรุปสั้นๆให้คุณผู้ฟังฟังนะคะ ก็คือดนตรีมีผลทำให้คนที่เข้ามาในร้าน หรือคนที่ทานอาหารอยู่เราได้ยินเสียงเพลง รู้สึกว่ามีความสุขกับการทานอาหาร ถ้าเข้ามาในร้านอาหารรู้สึกว่าทานอาหารแล้วคุ้มค่า รู้สึกว่าได้สินค้านั้นเนี่ยในราคาถูกหรือแพงอาหารก็มีส่วน ร้านอาหารหรูๆมักจะใช้ดนตรีคลาสสิกนะคะ หรือร้านที่ขายสินค้า เอ่อ ฟาสต์ฟู้ด ก็จะใช้เพลงที่ฟังสบายๆนะคะ หรือถ้ามีพื้นที่ในการนั่งในการจำกัดนะคะ ก็จะมีการเปิดเพลงในจังหวะที่เร่งขึ้นนะคะ เพื่อให้ เอ่อ คนทานเนี่ยรู้สึกว่าไม่ได้ต้องการความชิลมากนักนะคะ รีบทานแล้วก็รีบไปธุระ เอ่อ หรือ หรือไป ไปไหนตอนไหนต่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคของเขา หรืออย่างณช่วงนี้นะคะในประเทศเราเนี่ยมีร้านคาเฟ่ของหวานเนี่ยเยอะมาก เราก็จะเห็นว่าทุกๆร้านเนี่ยจะเปิดเพลงแนว chill out ฟังสบายๆ รู้สึก feel good นะคะไม่ว่าจะเป็นแบบ music box หรือเป็น acoustic guitar เป็นเปียโน ธรรมชาติบำบัด เพลงต่างๆเหล่านี้นะคะก็มีผลนะคะทำให้ร้านเนี่ย มีการตอบโจทย์กับผู้ที่เข้ามาใช้บริการหรือผู้บริโภคเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะคะอาจจะชอบบรรยากาศนะคะ feel สไตล์ two-tone นะคะหรือว่าอาจจะแบบแนวธรรมชาตินะคะอันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของดนตรีพาไปเหมือนกันและจังหวะดนตรีค่ะ จากผลการวิจัยทางจิตวิทยานะคะเขาก็บอกว่าร้านอาหารประเภทบุฟเฟ่หรือร้านทุกอย่างเอ่อยี่สิบ หกสิบ หนึ่งร้อยบาทนะคะตามที่บอกไว้เนี่ยมักจะใช้ดนตรีที่มีจังหวะเร็วๆเพื่อช่วยส่งผลให้คนที่อยู่ในร้านมีจังหวะทานอาหารเร็วขึ้นโดยไม่รู้ตัว ส่งผลให้กินอาหารน้อยลง นะคะ หรือรีบทานแล้วก็รีบไปนะคะอันนี้เป็นผลมาจากการที่สมองถูกกระตุ้นนะคะนั่นเอง ซึ่ง แม้ว่าการที่เราได้รับฟังดนตรีนะคะเวลาทานอาหารเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ช่วยทำให้เราอยากทานอาหารรู้สึกอาหารอร่อยขึ้นแต่การเปิดเพลงนั้นค่ะก็มีข้อเสียเช่นกันอย่างที่เราได้พูดไปนะคะว่าสำหรับเด็กเล็กแล้วอาจจะไปดึงสมาธิของเด็กมาจากการรับประทานอาหารให้หมดนะคะ ในส่วนข้อเสียอีกข้อหนึ่งเนี่ยก็คือการเปิดเพลงที่ดังเกินไปหรือจังหวะ ดนตรีไม่เข้ากับบรรยากาศของร้านนั้นหรือการทานอาหารประเภทนั้นๆ เขาก็พบว่า ดนตรีระดับความดังและแนวเพลงที่ถูกเข้ากับบรรยากาศนั้นจะส่งผลให้ผู้ที่ทานอาหารรู้สึกว่าอาหารนั้นเนี่ยมีรสชาติเปลี่ยนแปลงไปแม้ว่าจริงๆแล้วอาหารนั้นเนี่ยจะเป็นอาหารที่ก็ยังคงรสชาติเหมือนเดิมอย่างเช่นค่ะเขาไปทดสอบกับคนที่ทานไวน์ ถ้าเปิดเพลงนะคะเอ่อเสียงที่ดังไม่ดังมากระดับปกติเปิดเพลงคลาสสิกผ่อนคลายคนดื่มไวน์รู้สึกว่าไวน์ที่ดื่มนั้นมีรสชาติที่ดี แต่พอเปิดเสียงดนตรีที่ดังเกินไป เพลงไม่เข้ากับบรรยากาศ ทำให้ผู้ดื่มไวน์นั้นรู้สึกว่ารสชาติของไวน์นั้นแย่ลงเปลี่ยนไปหรือรู้สึกว่าไวน์นั้น ไม่เหมาะสมกับราคาที่เขาซื้อมาเลยอ่าอันนี้นะคะก็ไม่ใช่ทุกคนนะคะที่รู้สึกว่าเสียงดนตรีเนี่ยบางครั้งเนี่ยจะดีเสมอไปนะคะในบางครั้งนะคะเปิดไม่ถูกที่ไม่เปิดจังไม่ถูกจังหวะนะคะก็ทำลายบรรยากาศทำลาย คุณค่า ราคาของสินค้านั้นๆได้เลยก็เป็นได้นั่นเองอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมนะคะแล้วก็เป็น ในส่วนของการใช้เทคนิคนิดหน่อยนะคะในเรื่องของจิตวิทยานะคะการที่คนเราได้ได้ฟังแนวเพลงนะคะแล้วก็ระดับเสียงความดังนะคะของเพลงในการรับประทานอาหารนั่นเองนะคะมีผลแน่นอน ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะที่แม่โควิดนำมาฝากคุณผู้ฟังกันในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะจาก ดับเบิลยู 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 ดอท angel นะคะ ดอท โอ อาร์ จี lifestyle แล้วก็เว็บ in news dot co dot th รวมไปถึงเว็บนะคะเอ่อ ฟังจซีนนะคะอันนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆที่ให้แม่โควิดได้รวบรวมมาฝากคุณผู้ฟังกัน ตอนนี้นะคะก็เผลอแป๊บเดียวค่ะ เรื่องราวของดนตรีที่มีอิทธิพลต่ออาหารนะคะก็หมดลงแล้วสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องราวดีๆอะไรมาฝากกันฝากติดตามกันนะคะสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ